เอาหมดคำเขา
อีหยังมันก็เกิด
ตอนนี้สิไทยเอานะเอออีเลยละ
อืม
ตอนพระที่นาวะเนี่ยกันคือตาเรือบื้อ
คนงามโกโมก็คือแม่เฒ่าบันเขานั่นล่ะ
แมน
อืมตัวอย่างพายนี่
โห โหหาเจ้ามาให้จำเห็นบ่นี่เจ้าวัดบ่นี่
วัดแล้วคนวัด
เจ้าวัดอืมแสบอยู่เด้อเจ้าวัดนี่เด้อ เอาเสียจังเดียว
นี่ก็ของวัดหาจนว่าบ่พอเฮ้ย
สายของวัด
ใครไปวัดยายมันแดง
เนี่ยบักเขือมึงกินนะบักเขือหวาน
อืม ตางานละ
เออปลาเทาแล้ว
ซี่เลย
อันใดของวัดเองมาให้คอยกินนะวัดอันใด
จังสิศักดิ์สิทธิ์
อืมมันจังสิได้มันเฮ็ดนะ
อืมจังสีขัง
นี่ก็ใครหลวงพี่นม
เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นสิมา
หลวงพี่ดาว
หาปลาไอ้ข้าวปลาเพิ่นไปไปวัด
ซี่ไหว
มากินข้าวปลากินข้าวเกลือมากกับพ่อเรา
มาไกลว่านะบายบายบายชื่อกันได้ไอ้ นายตาไอ้ดักซุ่มดักซุ่มดักซุ่มกับพี่
อีหยังนี่แกงไก่บ่
แกงไก่
ตาไอ้เจ้า
แกงไก่ใส่เห็ดบ่ ใส่เห็ดบ่
เมื่อไปหาเห็ดอย่างนี้บอกกินบอกกินแกงเห็ด
เฮ็ดแกงคืน มื้อเช้าบ่ได้แกง
อืม
อ๋อกับพี่จะกองกับจะมุกเป๋า
เฮ็ด
ดิงดูบนอำเภอ
แกงเพียวๆแต่ว่าใส่เคยเยอะนะ
ข้ามูลก็ได้กินแจ่วคือกัน
น้อย
แจ่วกับผักแซ่บคือหยัง
ใหญ่ๆมาเนาะ
อืมผู้เฒ่ากินของหวานดีไม่แห้ง
ไปมา
ก็ไม่ซอน
กัดเอา
ถ้าทายเด้อ เดี๋ยวการเหตุการณ์
ไม่เมากูที่ไหน
ถ่ายไปด้วยกินไปด้วย
ไม่เมาบ่อืม
สิบสามเมา
เมาเนาะจากเมา
สิบสาม
สิบ สามหมู่บ้านบ่
อืม
อืมมีหมู่แปดหมู่สิบสอง
อยู่สายสิบสามหมู่บ้าน
หมู่สองหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
ขอบมูเลยนะ
ครบหมู่บ่
สายหมู่หนึ่งบ่ไม่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งบ่
อืม
ขาดหมู่หนึ่งบ่ขาดหมู่สี่กับหมู่หนึ่งอืม
ขาดหมู่หนึ่ง อืม หมู่สี่กับหมู่สี่บ่เจ้า
เปิดลานไหนไหน
อ่า
ลานไหน มาเฟิร์นnó chê ta nụ phơn
อืม
kỳ nó phải cô ta xí nụ phơn
อืม
ôi kỳ
อืม
lo mà tao mong chút cho leo có lưng màu thứ sáu thế mong trên phần còn mặt hay đấy kỳ
อ่า อืม
Khet hay nó leo leo mong chút cho xô leo nó khet hay ai mà tao sộp lọt chi lừ
เซมบึงการบูดหรือเปล่า
Hả để mà sẽ xem
มันอะไรมาสิบสองเราผีกูมาสิบสองละมาไอ้ บอก
À, muaสิบสองฟังแน
มื้อนี้เป็นกับ่ข้าวที่แซ่บที่สุดเลยที่เคยกินมา
ฟังให้
ฉันบ่แม่นฟังเงินของห้องเอ้ย
บริจาคเงินไปนำ
ว่า
ฉันฟังศาลเจ้าภาพ
อืม
เดี๋ยว
อาจ้า
อืม
อย่าซิมหลายเต้มันสิ
อย่าเซมหลายบูดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่บูด อันนั้นเขาไม่ได้เซมนั่นน่ะ
อันนั้นเดินวัดตอกเลย
เออ เขาเซมเบิ่งซื่อๆว่าบูดหรือเปล่า
อันกูตายนี่กูว่าถกมั่งบอกไป
บ้า ออกจากป่าบ่ได้นะนี่
กันข้าวนะนี่ก็มาเดินจาเลยที่โดยนะมาตาย
เออ อีไหลนี่
เนี่ยว่าวิแล้วติดกระติดการ <laughs>
อยากบอกให้เต็มของหวาน ตัดเลย
บันทึกท้ายพวกสลาทำมาให้ไปพกมองล้อเลยโดยแน่
ดวนเลยคน
ใครซิมในนะ
รางกีดะแล้ว
ได้เราถึงล่างได้เราถึงล่าง
ไอ้พี่กอดได้ไปพี่รางแล้ว
โอ้ยไปล้างแล้วตวง
ในในก็ในในก็จีดะแล้ว
อย่าอย่าไอ้นะพูดเยอะเศร้าเศร้าเศร้าร้าน
เหรอ
เขาปอตักตังเขา
ลงมงซับ
ตั้งล้อมกันตา
ตอนนี้อย่าเพิ่งเป็นหยังเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มันบ่ไหมสิโทรหนึ่งหกหก
ตาตาโลอะไรไป
อยากเอาละปุ๊บเออเราเลือกเรา
เก้าก็บ่ได้
แม่นัก
โซ่ตัดนอน
ยง
อยากไอ้ก็ต้องโยงประมาณ
บาโบตัว
เนี่ยเลือก
เช้าเนี่ย
บ่
เรา
ใช่ไหมไปเออ
เออบาโบกับแกน
เลือกไปสอนบางงาม
ประมาณเพิ่นบอกว่ามันมาสิเส้นกันเนาะอันนี้เพิ่นเอาอันเส้นหลัง
เออก็ อืม
เอาจริงจัง
เออรักบนกายมาที่ไหน
เออแอมเฮ้ย
ไอ้นะ
บอบอบูดนะ
อืม
อืมบ่บ่กับแกนน่ะ
เออ
เอาวันนี้เขาสิพักว่าเขาสิกินคือกันล่ะ
ตายพากระเป๋าเขา